สวัสดีครับผมอายุครับผมวันนี้มีรถมันหนึ่งคันมานำเสนอนะครับผมคันนี้เป็น TOYOTA CORONA XCR นะครับรถหรูในอดีตกาลค่าตัวเกือบล้านบาทปัจจุบันเหลือแค่หลักหมื่นนะครับตัวรถนะครับพร้อมใช้งานนะครับผมเป็นรถสีบรอนซ์เดิมจากโรงงานนะครับบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำเป็นจมน้ำนะครับสีผ่านการเจียสีมาแล้วนะครับแต่ไม่ใช่จากผมเป็นจากเจ้าของเก่านะครับโดยรวมยังเงาฉ่ำนะครับมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานทั่วไปนะครับเครื่อง 2.0 นะครับเกียร์ธรรมดาใช้น้ำมันล้วนนะครับรถ XCR เป็นรถที่กว้างขวางมากอดีตกาลนะครับ นิยมใช้นะครับเพราะเป็นรถคลาสสูงสุดของโตโยต้าในยุคนั้นนะครับปัจจุบันเลิกผลิตไปแล้วเปลี่ยนเป็นแคมรี่แต่อะไรไม่ต้องห่วงครับอดีต รถเครื่องตัวนี้นะครับยังไปลงในเครื่อง ของรถยุโรป ปี 2010 กว่าในบางคันในปัจจุบันนะครับซึ่งอะไรหาง่ายแน่นอนยังคงอะไรมีเพียบนะครับแล้วก็รู้กันอยู่ว่าโตโยต้าอึดถึกและทนนะครับภายในเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมโรงงานนะครับกว้างขวางนั่งสบายระบบไฟฟ้าทั้งคันแอร์เย็นฉ่ำนะครับช่วงล่างเพิ่งเปลี่ยนให้วันนี้นะครับเพิ่งทำเสร็จหมาดๆก็เลยมารีวิวกันให้ดูนะครับผม นี่นะฮะ มาดูในส่วนด้านหน้านะครับผม ด้านหน้านะครับ ตัวรถมีแอร์แบ็กในสมัยยุคนั้นมีแอร์แบ็กก็ถือว่าเทคโนโลยีล้ำสมัยมากนะครับปรับข้างไฟฟ้าพับไฟฟ้าระบบไฟฟ้าทั้งคันเซ็นทรัลล็อกนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับวิทยุเป็นโซนี่ด้วยนะครับผมไมล์วิ่งมาประมาณ 300,000 กว่ากิโลถือว่าไม่เยอะสำหรับรถและอายุปีตามอย่างนี้นะครับเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะครับ รีวิวแบบไปไวๆนะครับผม นี่นะครับด้านท้ายน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับผมสวยงามนะครับโครงสร้างเดิมซอกเดิมนะครับ นี่นะครับด้านท้ายกว้างขวางใส่ถุงก๊อฟได้เลยนะครับขนเด็กได้นะครับคนลงไปนอนได้นะครับมียางอะไหล่มาให้ครบนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านหน้านะครับผมแล้วมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ รถสตาร์ทที่เดียวติดนะครับผม ผมไม่ได้ใช้ไมค์นะครับผมอันนี้คือเสียงมันอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับผม แต่นี่นะครับ เครื่องให้ดูเลยนะครับนิ่งๆเงียบๆเลยนะครับเครื่องตัวนี้อึดถึกและทนไม่จุกจิกนะครับเอาไปใช้งานวิ่งต่างจังหวัดขึ้นเหนือล่องใต้สบายๆไม่ต้องกลัวกินข้าวลิงนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับคันนี้กว้างขวางนั่งสบายดีแอร์เย็นฉ่ำมากๆเลยนะครับผมนี่นะครับเรา service เปลี่ยนช่วงล่างเปลี่ยนยอยพวงมาลัยไปให้เรียบร้อยนะครับเอาไปก็สามารถพร้อมใช้งานได้เลยภาษีไม่ขาดนะครับเติมน้ำมันขับกลับอย่างเดียวนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลๆนะครับมาขับกลับได้แน่นอนนะครับไม่กินข้าวลิงไม่พังกลางทางแน่นอนนะครับการันตีนะครับขับไปถึงบ้านยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ นี่นะฮะตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย2นะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนถึงหน้าบ้านนะครับรถเรารับประกันการโอนทุกคันนะครับว่าถูกต้องตามกฎหมายไม่มีจนหนักพลิกคว่ำสวมทะเบียนจมน้ำแต่อย่างใดนะครับผมใครที่หาขับขี่นะครับพาเพื่อนมาช่างมาดูได้ไม่สะดวกมาดูมีบริการสไลด์ออนหรือเทรลเลอร์เหมือนเดิมนะครับผม หาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้เปิดราคาให้เบาๆเลยนะครับหลักหมื่นเท่านั้นนะครับหลักหมื่นเท่านั้นคุณจ่ายเงินแค่หลักหมื่นดีกว่าคุณขี่มอเตอร์ไซค์ดีกว่าคุณกำเงินไปซื้อก็ได้แค่มอเตอร์ไซค์มือสองบางยี่ห้อนะครับสำหรับคนฉลาดเล่นนะครับซื้อรถยนต์จ่ายเงินถูกกว่ามอเตอร์ไซค์แล้วนั่งกันได้ทั้ง4 5 5 คนนะครับกันแดดกันฝนนะครับผมส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนขับค้าขายขับ พาคน แก่ไปหาหมอสบายๆครับผมหาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ